Hi แม่ปันจาก ZoomCamera นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลย สองร้อย หกร้อย f ห้าจุดหก ถึง หกจุดสาม G O S S นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่เรียกว่าเป็นระยะ super tele เนาะเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมาเลือกใช้งานเจ้าเลนส์สองร้อย หกร้อย ตัวนี้นะคะ มาพูดถึงเหตุผลก่อนนะ ว่าทำไมถึงอยากจะมีเลนส์ super tele ไว้ในครอบครองเนี่ย ก็เพราะว่าเมื่อก่อนอะเราถ่ายลูกๆเป็นหลักเนาะแต่พอลูกแบบโตขึ้น แล้วเขาก็ถ่ายยากขึ้นพอเขาถ่ายยากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะอยากออกไปหาแนวใหม่ๆถ่ายอะซึ่งแนวที่เราค่อนข้างที่จะสนใจแล้วก็อยากลองไปถ่ายก็คือแนว widelife พอเป็น wildlife เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเลนส์ tele หรือ super tele ไว้ใช้นะคะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยสัตว์ที่เราถ่ายเนี่ยก็ยากที่จะเข้าใกล้ ซึ่งเลนส์ระยะ tele ที่เรา มองไว้ตอนแรกเนี่ยก็มีตั้งแต่ เจ็ดสิบ สองร้อย จี เอ็ม ร้อย สี่ร้อย จี เอ็ม แล้วก็ สองร้อย หกร้อย เลนส์ super tele ที่เป็นเลนส์ fix ณ ปัจจุบันก็จะมีเป็น สามร้อย สองจุดแปด จี เอ็ม สี่ร้อย f สองจุดแปด จี เอ็ม แล้วก็ หกร้อย f สี่ จี เอ็ม นะคะ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้เป็นเลนส์ fix ที่เป็นระยะ super tele แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถ afford เลนส์สามระยะนั้นได้เนาะ ก็เลยเลือกเป็นเลนส์ super tele ที่เป็นเลนส์ซูมแล้วกัน ก็คือยังยืดหยุ่นแล้วก็ราคาไม่สูงมาก ก็เลยเลือกเจ้าตัว สองร้อย หกร้อย ตัวนี้มาใช้นะคะ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่เลือก เจ็ดสิบ สองร้อย จี เอ็ม หรือว่า ร้อย สี่ร้อย จี เอ็ม ล่ะ เลนส์สองตัวนั้นนะคะ ถึงจะเป็นเกรด G Master แต่ว่าด้วยระยะของเขาเนี่ยมัน มันไม่มันไม่ super tele มันมันไปไม่ถึงหกร้อยมันพอไหมสำหรับการถ่าย wildlife จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เรียกว่าไม่พอ แต่ว่าด้วยโจทย์ของเราก็คือเราต้องการที่จะถ่ายนกด้วย แล้วนกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวเล็กแล้วก็อยู่ไกล เพราะฉะนั้นระยะ สี่ร้อย มันก็อาจจะไม่พอ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ สองร้อย หกร้อย G ตัวนี้แทนนะคะ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่เลือก เจ็ดสิบ สองร้อย จี เอ็ม กับ หนึ่งร้อย สี่ร้อย จี เอ็ม แล้วต่อ teleconverter ล่ะ ในความรู้สึกของเรานะ คือถ้าซื้อเลนส์มาแล้วแล้วต้องต่อ teleconverter เพื่อใช้งานอีกแบบหนึ่งอะเราก็เลือกที่จะซื้อเลนส์ระยะนั้นไปเลยดีกว่าไหม โดยที่เราไม่ต้องซื้อ teleconverter มาเพื่อต่อมันออกไปอีกอะยอมเลือกที่จะไม่ใช้เลนส์ G Master ดีกว่า แล้วก็มาใช้เจ้าตัว สองร้อย หกร้อย G ตัวนี้ก็พอแล้ว น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า กรัม น้ำหนักก็ราวๆ สองจุดหนึ่ง กิโลนะ เฉพาะเลนส์นะ ไม่มีแบบไม่มี body ติดนะ ระยะโฟกัสใกล้ที่สุดจากเซนเซอร์ไปถึง object ที่เรากำลังจะถ่ายเนี่ย ใกล้ที่สุดทำได้ที่ สองจุดสี่ เมตร หรือ เจ็ดจุดแปด ฟุตนะคะ ก็คือจากเซนเซอร์ตรงนี้ไปถึงตัวแบบที่เรากำลังจะถ่ายอยู่เนี่ย ที่ระยะ สองจุดสี่ เมตรนะ เลนส์ของเขานะคะก็จะมีเจ้าตัว collar มาให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเลนส์แบบ super tele เนาะ ตัว collar ตัวนี้ก็ปรับหมุนได้ตามความต้องการของเรานะคะ แล้วก็บนตัวเลนส์เนี่ยจะมีปุ่ม custom มาให้ถึง สาม ปุ่มด้วยกันนะ ตรงนี้ อ่ะ ก็คือเราเราสามารถ custom ได้ว่าเราต้องการให้แต่ละปุ่มเนี่ยใช้งานเป็นอะไรหรือฟังก์ชันอะไรที่เราสะดวก แล้วก็ด้านข้างเลนส์นะคะ ก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆที่เราแบบสามารถปรับปรับอะไรได้เวลาเราแบบเออถ่ายอยู่อย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบปรับ auto focus ปรับระยะโฟกัสต่างๆ แล้วก็เปิดกันสั่นในเลนส์แล้วก็สามารถ custom สามารถ custom mode ของตัวเองได้ว่าโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามเราชอบใช้งานแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเลนส์คร่าวๆประมาณนี้นะ ต่อกับ body ขึ้นมาแล้วก็จะหนักราวๆสามกิโลกรัมนะคะ สามารถเดินถือได้อย่างสบายๆแหละ ก็คือถ้าซ้อมถือทุกวันก็เหมือนออกกำลังกาย <laughs> ดีๆนี่เอง แบบยกเวทดีๆนี่เอง แต่ว่าถามว่าถือนานๆแล้วเมื่อยไหม มันถือได้ทั้งวันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับเราอะวันแรกๆถือแบบถือได้แบบเดียวก็เมื่อยแล้ว อืม ยกขึ้นมาถ่ายได้แบบวิเดียวก็คือไม่ไหวแล้วอะ แต่พอฝึกถือไปเรื่อยๆนะคะ ถือไปเดินไปเข้าป่าไปเพลินๆไปมันก็เออถือได้อะ สำหรับระบบโฟกัสของเจ้าตัว สองร้อยหกร้อย ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไปถ่ายในสถานการณ์ที่มันยากมากๆ อย่างแบบนกที่กำลังบินมาแล้วก็โฉบอาหารในน้ำหรือว่าลงเล่นน้ำเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่มันจะหลุดโฟกัสกันได้บ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือติดแน่นติดหนึบมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ทั่วๆไปนะคะ แบบนกบินไปในทิศทางเดียว หรือว่านกบินไม่ได้ไวมากเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยโฟกัสเขาค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็ หนึบมากเลยทีเดียว ก็คือแทบจะไม่หลุดโฟกัสเลยนั่นเองค่ะ จากที่ถ่ายมานะคะก็ แทบไม่หลุดเลยจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอสถานการณ์ยากๆ เรื่องความคมของเลนส์นะคะ เมื่อเอามาใช้กับ Body เอ วัน ที่มีไฟล์ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่านกที่อยู่ไกลๆเนี่ยเอามา crop ก็เอามาใช้งานได้จริงๆนะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง footage วิดีโอจากเจ้าเลนส์ สองร้อยหกร้อย ตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไปใช้งานจริงเนี่ยก็คืออัดวิดีโอมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องความสั่นไหวกันบ้างเนาะ เพราะว่ามันเป็นระยะที่แบบเป็น super tele นะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือควรมีขาตั้งกล้องค่ะ ภาพที่ได้ก็จะนิ่งขึ้น สำหรับเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พกขาตั้งกล้องเนาะ ภาพที่ได้มันก็เลยจะแบบมีสั่นๆบ้างเล็กน้อยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอย่างคลิปนี้นะคะ ก็คือใช้ขาตั้งกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่ได้เนี่ยก็จะนิ่งแล้วก็แบบนิ่งเลยอะ ไม่มีความสั่นไหวแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำนะคะ เวลาใช้เลนส์ตัวนี้ก็ควรที่จะพกขาตั้งกล้องไปด้วยนั่นเองค่ะ
อ่ะจากที่ได้ดูรูปที่ให้ดูกันไปเมื่อกี้นะคะ แต่ละคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับเจ้าเลนส์ตัวนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับเราใน range ราคานี้นะ สองร้อยหกร้อย ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆ แล้วก็ใช้งานได้ดี มากพอในในตัวของมันแล้วอะก็คือถามว่าซื้อซื้อแล้วก็ประทับใจไหมก็คือประทับใจนะคะ แล้วก็ได้เอาน้องออกไปใช้บ่อยมากๆ แต่ถามว่ามันมีปัญหาไหม ก็อย่างที่เล่าไปตอนแรกนะคะว่ามันก็เป็น F ไหลเนาะ F ห้าจุดหก ถึง หกจุดสาม เลย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ในที่ที่มันแสงน้อยมากๆ อย่างบางทีเราเคยไปนั่ง เขาจะเรียกว่าบ่อนก ซึ่งบ่อนกเนี่ยมันก็จะแสงน้อย ต้นไม้ทึบๆ เป็นซุ้มด้วยซ้ำแล้วมันก็จะแบบมืดๆ ซึ่งพอมันมืดเนี่ย เราก็ต้องดัน ไอ เอส โอ ช่วยเยอะมาก แล้วไฟล์ที่ได้มามันก็จะมี noise เยอะตาม condition ของมันนะเนาะแต่ถามว่ารับได้ไหมณตอนนี้ก็ต้องรับได้ เพราะว่ายังไม่สามารถ afford ไอตัว Super Tele ที่เป็น สี่ร้อย จี เอ็ม หรือว่า หกร้อย จี เอ็ม นะ แต่ถามว่าถ้าตรงนี้คนที่ซื้อไปแบบรับได้ แล้วก็เข้าใจว่ามันต้องช่วยดัน ไอ เอส โอ ขึ้นมาใช้แทน แล้วก็จะมี noise ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ารับได้ก็คือคุ้มมากแล้วสำหรับเลนส์ตัวนี้ค่ะ ส่วนเรื่องความคมความใสของของเลนส์ที่ที่ผู้ใช้งานหลายๆคนบอกว่า G Master สี่ ดีกว่า คมกว่า ใสกว่าอะไรแบบนี้สำหรับเราอะเรื่องคมกว่าใสกว่าโอเค เข้าใจได้ว่ามันว่ามันดีต่อใจเออแต่สำหรับเราอะสุดท้ายแล้วเอาภาพมาทำอยู่ดี เพราะฉะนั้นณตอนนี้ สองร้อย หกร้อย ก็คือโอเคแล้วสำหรับสำหรับเราแล้วก็สำหรับราคาแบบนี้คือเราแบบโอเคมากโอเคมากๆแล้วจริงๆอืม ก็ถ้าในอนาคตมีงบไปถึง fix ที่เป็น Super Tele แล้วเป็น จี เอ็ม ก็ไปค่ะ ไปแน่นอน แต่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 ก็ยังยังคงจะไม่ทิ้งน้องตัวนี้ เพราะว่าน้องตัวนี้แบบคือมันยืดหยุ่นมากกว่าอย่างที่บอก มันมันถ่ายได้ตั้งแต่ระยะ สองร้อยถึงหกร้อย เลย เพราะถ้าเราแบบไปซื้อ Super Tele ที่เป็น fix ก็คือมีมีระยะเดียวแล้วนะ ซึ่งบางสถานการณ์ในป่ามันไม่มีที่ถอยแล้วไง ถอยอีกนึงก็คือตกเหวหรือตกเขาหรืออะไรแบบเนี้ย เออ ก็จริงๆแล้วน้องอ่ะยืดหยุ่นมากค่ะ แล้วถ้าเป็นสาย widelife แบบเรานะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าคุณจะต้องมีสักตัว อ่ะหรือใครก็ตามแต่ที่ยังไม่เคยถ่ายภาพแนวนี้นะ อยากให้ลองไปกันดูสักรอบ จะบอกว่าคือคนชอบก็ชอบไปเลยอ่ะ ติดใจก็คือติดใจไปเลยจริงๆนะคะ
ก็ถ้าใครอยากดูภาพแนวนี้เพิ่มเติมนะคะ ที่ Facebook ส่วนตัวของเราก็จะมีรูปที่ออกไปถ่ายสัตว์ หรือว่าออกไปถ่ายนกเนี่ย อัปเดตลงเรื่อยๆนะคะ ก็ลองเข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราลืมขายของ เออสำหรับใครที่สนใจเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ สองร้อย หกร้อย เอฟ ห้าจุดหก ถึง หกจุดสาม G OSS ตัวนี้นะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ที่ ZoomCamera นะคะ ทุกสาขา แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเราก็มีนะคะ ตามเว็บไซต์ของ ZoomCamera นี้เลย ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้นะคะ ไม่ต้องไปกดหรือจำโค้ดให้ยุ่งยาก แค่คลิกเดียวก็จะมีศูนย์รวมโค้ดส่วนลดให้เราได้เลือกใช้แล้วค่ะ